สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับผม Mixer Krisharlan นะครับวันนี้นะครับผมมีแชร์เรื่องหนึ่งนะครับเป็นแชร์เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการฝึกเทรดทำยังไงให้เราสามารถทำกำไรได้สม่ำเสมอนะครับด้วยประสบการณ์เทรดนะครับในตลาดนะฮะทั้งคริปโตแล้วก็ทองคำเนี่ยกว่า 9 ปีนะฮะเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังว่า step การฝึกยังไงที่สามารถทำกำไรได้แบบสม่ำเสมอ เน้น key ที่บอกว่าคำว่าสม่ำเสมอก็คือแบบตัวใหญ่ๆเลยนะฮะขีดเส้นใต้เอาไว้นะฮะว่าสม่ำเสมอคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์นะฮะ step การฝึกเทรดนะครับที่นะครับทำยังไงให้เราได้กำไรแบบสม่ำเสมอนะครับด้วยประสบการณ์ในการเทรดในตลาดคริปโตแล้วก็ตลาดนะครับทองคำเนี่ยกว่า 9 ปีนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนได้เห็น step การฝึกฝนนะครับว่าทำยังไงได้บ้างเนาะนะครับคือต้องเท้าความแบบนี้ก่อนแล้วกันกว่าผมจะได้จะบอกว่ามันเป็นท่าในการฝึกแล้วกันเนาะนะครับตรงนี้มาเนี่ยเราปรับใช้กับตัวเองมาก่อนแล้วเราเอาสิ่งที่เราใช้เนี่ยมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนโดยที่พอนักเรียนได้เอาไปใช้แล้วนะครับเกิดผลลัพธ์เกิดขึ้นกับตัวเขาทำให้ผู้เรียนที่เรียนไปเนี่ยเข้าใจและสามารถทำกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยที่วันนี้ผมจะมาแชร์ว่าวิธีการฝึกเนี่ยนะครับฝึกยังไงบ้าง นะฮะไม่ใช่อยู่ดีวันนี้นะครับเราได้เทคนิคมาแล้วเนี่ยเราเอาไปเทรดเลยแล้วได้กำไรเลย ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเราจะเห็นคนที่รวยจากการเทรดทั้งโลกแล้วถ้าทุกคนรู้แค่เทคนิคแล้วก็ไปกดเทรดแล้วก็ทำกำไรได้กันทั้งโลกเราจะเห็นคนที่รวยในกับการเทรดเนี่ย เยอะไปหมดเลย แต่ทุกคนลองสังเกตดีๆคนที่รวยกับการเทรดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีเพียงแค่ 1% หรือแม้กระทั่งคนที่ success นะครับเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยก็มีแค่ 1% และอะไรคือความแตกต่างนะครับกับคน 1% กับคนที่กำลังจะมาเป็น 1% นะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ step การฝึกกันนะครับว่าฝึกกันยังไงโอเควิธีการฝึกนะครับง่ายๆเลยนะฮะอันดับแรกนะฮะก่อนที่เราจะฝึกฝนได้เนี่ย เราต้องมีอะไรก่อน อ่ะ ก่อนที่จะฝึกได้นะต้องมีอะไรก่อนครับ1ครับความรู้ที่ถูก ต้อง ที่ใช้ ทำกำไรได้ จริง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความรู้นั้นถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแล้วทำกำไรได้จริงหรือไม่ได้จริง ง่ายๆครับอันดับแรกเลยคือการที่ ความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยคือการที่ ความรู้นั้นสามารถที่คุณเอาไปใช้ทำกำไรได้หรือคนที่ใช้ สามารถทำกำไรได้ ถึงจะถูกต้อง เก็ตไหมครับ ความรู้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยมันมี2แบบถูกต้องตามตำรา กับถูกต้อง ที่มันถูกสำหรับเรา ถ้าถูกต้องตามตำราเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบ1 บวก 1เท่ากับ2อะ หรืออันเนี้ยคือเงื่อนไขของ supply demand อันนี้คือความถูกต้องตามตำรา ถ้าเราสามารถทำถูกต้องตามตำราได้จริงมันก็ดี นะครับแต่ถ้าสมมุติถูกต้องตามตำราแต่ทำกำไรไม่ได้มันก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ถูกไหม แต่ถ้าถูกต้องตามตำราด้วยและสามารถทำกำไรได้จริงกับเทคนิคนั้นเรามันถูกต้องสำหรับเรา โอเคแล้ว สวัสดีพี่เหี่ยวนะครับผมฉะนั้นเท่ากับว่าอะไรครับ เท่ากับว่าเราต้องมีความรู้ที่ถูกต้องสำหรับเราผมใช้คำนี้แล้วกัน ถูกต้องเนี่ยมันมีถูกกับอีกคนนึงอาจจะรู้สึกผิดกับอีกคนนึง โอเคไหม สมมติผมเอาเทคนิคการเทรดอันเนี้ยมาบอกทุกคนเลย ก็จะมีทั้งคนที่บอกว่าเฮ้ย แม่งผิดไม่ใช่อะไรเงี้ยเป็นต้นแต่ผมจะบอกว่า ก็ผมใช้แบบนี้ผมทำกำไรได้อะ ไม่รู้มันถูกเปล่าอะไม่รู้อะแต่มันถูกสำหรับผมอะเก็ตไหมเข้าใจไหมอารมณ์มันจะประมาณนี้เลยงั้นแสดงว่าความรู้ที่ถูกต้องถูกกับใครครับแต่ทีเนี้ยผมจะวงเล็บว่าถูก กับ ตัวเราครับ ไม่ต้องไปแบบถูกกับใครหรือว่าไม่กับใครแล้ว กับตัวเรานี่แหละจบละ กับตัวเรานี่แหละจบแล้ว อ่ะโอเคไหม แล้วเราก็เอาความรู้ตรงนี้ที่มันสามารถทำกำไรได้จริง อาจจะเป็นการทำกำไรได้ครั้งสองครั้งก่อน เราจะรู้ได้ไงว่าทำกำไรได้จริง มันทำซ้ำได้ไหมล่ะ มันทำซ้ำได้ไหม มันทำครั้งแรกได้แล้วมันสามารถทำครั้งที่สองได้ปะ มันสามารถทำครั้งที่สามได้ไหม ถ้ามันทำได้แสดงว่าเรา ได้ความรู้ที่ถูกต้องแบบฉบับของเราละ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บทำอะไรครับ ฝึกครับ ฝึกคืออะไรครับ หาตัวอย่างครับ เก็บตัวอย่าง เก็บตัวอย่างถ้า เทรด ถ้าทำเงินแล้วกันถ้าที่สามารถ ทำเงินได้ เราหาตัวอย่าง ที่เราทำได้ซ้ำๆหาตัวอย่างเยอะๆและหาเหตุผลว่าและฉันจะทำกับมันซ้ำได้ยังไง แบบซ้ำ เน้นนะแบบซ้ำเพราะว่าเราจะทำกำไรได้แบบสม่ำเสมอ เก็บภาพหาตัวอย่างครับ เก็บไหมเก็บภาพหาตัวอย่าง อันที่3ครับ ไม่พอแค่นั้นครับคุณต้องหาเหตุผลนะครับ ให้เจอ ว่าจะ ทำซ้ำได้อย่างไร หาเหตุผลให้เจอครับว่าคุณจะทำกับมันซ้ำมันได้ยังไง ถ้าเราหาเหตุผลเจอว่า เพราะอะไร มัน ถึงทำให้เราได้กำไร มันจะเป็นเหมือนกับเราได้ framework อะ เราได้ framework อะเช่นอารมณ์เหมือนสูตรอาหารอะ คุณใส่ซอสหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะใส่ รสดีครึ่งช้อนโต๊ะใส่น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะใส่น้ำตาลทรายแดงต้องเป็นทรายแดงด้วยนะอีกครึ่งช้อนโต๊ะ เห็นไหมพริกคุณต้องอาจจะใช้พริก3ชนิดผมชอบกินกะเพรานะพริก3ชนิดใส่พริกป๊อปพริกจินดา พริกขี้หนูสวนอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่พริกหยวกนิดนึงใช่ไหมมันตัดหอมๆหน่อยกะเพราก็ต้องเป็นกะเพราแบบกะเพราป่าหน่อย อย่างเงี้ยเห็นปะ มันก็คือการที่แล้วเราก็ผัดอย่างเงี้ยแล้วก็อร่อยทุกครั้งเลย เพราะเราหา framework เจอครับ เราหาเหตุผลว่าทำไมมันถึงอร่อย เหมือนกันเลยท่าเทรดเหมือนกัน เราหาเหตุผล ว่า ทำไม มันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมฉันกด sell และชนะ ทำไมท่าเนี้ยฉันกด sell นะเหมือนกันเลยคล้ายๆกันแต่ทำไมฉันแพ้ มันต้องมีอะไรต่างกันนิดนึงดิ มันไปอยู่ผิดที่ ถูกเวลาหรือเปล่า มันไปอยู่ผิดที่มันไปอยู่ถูกที่แต่ผิดเวลาหรือเปล่า มันไปอยู่ผิดที่หรือเปล่า เห็นไหม เราไปแอบผิดไหม แท่งเทียนเราเข้าเร็วเกินไปเปล่า time frame ที่ใช้ก็ต่างกันเห็นไหม ถ้าเราหาเหตุผลเจอเราจะทำซ้ำได้ครับ ข้อที่3ถัดไปครับข้อที่4ครับง่ายๆเลยครับ ฝึกท่าเดิมท่าเดิมเลย ซ้ำซ้ำ ซ้ำแล้วก็ซ้ำซ้ำ <laughs> ฝึกท่าเดิมซ้ำๆเลยครับ ฝึกท่าเดิมซ้ำๆนะฮะ โอเคไหม งั้นแสดงว่าอะไรครับง่ายๆเลยการที่เราจะ step การฝึกเทรดทำให้เราได้กำไรเนี่ย สรุปก่อนเลยเราต้องมีความรู้ที่ถูกต้องก่อนแล้วก็ต้องถูกกับตัวเรา เดี๋ยวผมเว้นวรรคให้ก่อน ถูกไหม หาความที่ถูกต้องนะครับ ที่มันถูกกับตัวเราก่อน นะครับที่มันเห็นแววว่าสามารถทำกำไรได้จริง เห็นแววก่อนว่าเฮ้ยทำกำไรได้ว่ะ เฮ้ยทำกำไรได้ว่ะ อาจจะแค่ครั้งเดียวหรือ2ครั้งแต่มันทำกำไรได้ ถัดไปคือหาตัวอย่างมันครับ หาตัวอย่างเยอะๆไอ้ท่าเนี้ยหาตัวอย่างมา หาตัวอย่างไม่พอหาเหตุผลด้วยว่าทำไม เพราะอะไร เราจะทำมันซ้ำได้ยังไง อันที่4หลังจากที่เจอแล้วฝึกท่าเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆครับ เห็นยัง ข้อที่5นะครับคือข้อสุดท้าย ข้อที่5คือ อะไรเราไม่รู้ไหมฮะ feedback ครับ feedback ตัวเอง แก้ไข ปรับปรุง Feedback ใครครับ feedback ตัวเองแก้ไขแล้วครับก็แก้ไขระบบเทรดเราเนี่ยแหละปรับปรุงให้มันดีขึ้น โอเคไหม ทำแค่5 step นี่แหละครับ ทำแค่5 step เลย นะ ผมจะบอกว่าอันเนี้ยผมยังไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมีเทคนิคอะไรเลยยังไม่ได้บอกว่าคุณจะต้อง backtest มากน้อยแค่ไหนแต่จริงๆแล้วอ่ะทั้งหมดมันอยู่ในนี้หมดแล้ว ความรู้ที่ถูกต้องคุณจะหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ คุณจะลงคลาสเรียนก็ได้ คุณจะอ่านหนังสือก็ได้ครับคุณจะถามเพื่อนถามใครก็ได้แต่ขอให้มันเป็นความรู้ที่มันถูกต้องอะ สำหรับเรามันถูกจริตเรา นะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าอ่ะโค้ชคนนี้ ทำกำไรได้เพื่อนคนนี้ทำกำไรได้เอ้ยคนที่สอนสามารถทำกำไรได้แล้วฉันก็เชื่อมั่นว่า เขาจะสามารถทำกำไรให้เราได้เอ้ยหมายถึงว่าเขาจะสามารถสอนให้เราทำกำไรได้เทคนิคของเขา สามารถทำกำไรได้เพราะตัวเขาทำกำไรได้และเทคนักเรียนที่เขาเรียนไปแล้วสามารถทำกำไรได้ ก็ได้ครับถ้าใครต้องการลงเรียน ก็ไวดี ไม่ต้องลองผิดลองถูกแต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยการลงเรียนอ่ะมันง่ายเกินไป ฉันรู้สึกว่ามันไม่ challenge อยากจะ challenge ซะหน่อย ง่ายๆครับ หาข้อมูลในหนังสือ ใน YouTube หลายๆช่อง นะฮะต่างประเทศในประเทศไทยก็มีของต่างประเทศก็มีครับ ก็ ไปหาเอานะครับเทคนิคมันมีประมาณหลายๆร้อยเทคนิคเลย แล้วก็ไปเลือกดู อาจจะใช้เวลา1ปี2ปี3ปีถ้าเรามองว่าเราไม่รีบ ถ้าเรามองว่าเราคิดว่าเราสามารถหาความรู้ที่ถูกต้องได้ด้วยตัวเอง มันก็ไม่ผิด ถูกไหมฮะแต่ส่วนสำหรับใครที่บอกรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะลองผิดลองถูกแล้วฉันไม่อยากเสียเวลา ก็สามารถที่จะหาคลาสเรียนลงก็ได้จะลงกับใครก็ได้ครับจะลงกับผมก็ได้จะลงกับคนอื่นก็ได้ครับ ขออย่างเดียวคือ เราเรียนแล้วเราถูกจริตด้วย แล้วเราก็ตั้งใจด้วย นะครับในการเรียนรู้หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็คือเข้าลูปในการหาตัวอย่างเก็บท่าเทรดต่างๆ หาเหตุผลให้เจอว่ามันทำยังไงบ้างเป็นท่าเทรด1บวก2ท่านี้บวกท่านี้เท่ากับแบบนี้นะ ท่าที่2บวกท่าที่3บวกท่าที่5เท่ากับแบบนี้นะ ฝึกซ้ำๆ back test forward test นะฮะการคำนวณความเสี่ยง money management การจัดการอารมณ์ต่างๆนะครับข้อที่5มันจะเป็นพวกการจัดการอารมณ์ feedback ตัวเองแก้ไขปรับปรุงท่าเทรดต่างๆแล้วก็พวกการที่เรา เหมือนกับประมาณว่าแบบ ไม้นี้ฉันเข้า แล้วทำไมฉันกลัวจังเลยทำไมเพราะอะไรมันถึงกลัวแล้วก็ต้องหาเหตุผลให้เจอว่าทำไมต้องกลัวด้วย ทั้งที่ท่านี้มันก็ฝึกเทรดมาซ้ำๆแล้วนี่จะกลัวทำไม ถ้ากลัวงั้นแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรากลัวก็ต้องมาหาเหตุผลว่าทำไมเราถึงกลัวมัน นะครับประมาณนี้เป็นต้นก็ตรงนี้ก็จะเป็น detail แต่ผมจะบอกว่า5สิ่งนี้ ถ้าใครก็ตามที่เอาสิ่ง5สิ่งนี้ไปฝึกอ่ะ ผมเชื่อว่าคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จจากการเทรดนะ มั่นใจ นะครับเพราะ มันหาเหตุผลไม่เจอแล้วอะว่าถ้าคุณทำครบ5อันเนี่ย มันจะมีเหตุผลไหนที่คุณทำไม่ได้บ้างอะ มันจะมีเหตุผลไหนที่คุณทำไม่ได้อะผมรู้ไหมทุกคนไม่มีเหตุผลหนึ่งครับที่คุณทำไม่ได้คือคุณไม่ลงมือทำครับคุณรู้แต่คุณไม่ลงมือ เพราะตราบใด ที่เราทำครบทั้งหมด5 step แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเราทำกำไรได้สม่ำเสมอแน่ๆเพราะมันจบตั้งแต่อันแรกความรู้ที่ถูกต้องที่ทำกำไรได้จริงหาตัวอย่างหาเหตุผลให้เจอทำซ้ำอย่างไรฝึกท่าเติมซ้ำๆ feedback แก้ไขปรับปรุงยังไงก็ทำกำไรได้ ถูกไหม นะครับ ถูกต้องครับผมใช่เลยเพราะความชำนาญครับ นะคุณบอยบอกว่าภาษาอาหารอาจเรียกว่าสูตรอาหารใช่ใช่ใช่นะครับการเทรดอาจจะเรียกระบบการเทรดถูกต้องครับอาจจะเรียกระบบการเทรดนะครับก็คือเป็นการที่เรา หาระบบฝึกนะครับระบบเทรดเป็นของตัวเอง นะครับประมาณนั้นเป็นต้น พอได้ไอเดียไหมทุกคนอ่ะ นะครับไหนใครได้ไอเดียพิมพ์ว่าได้ไอเดียครับ พิมพ์อ่ะอย่ากด7มาก็ได้อ่ะใครที่คิดว่าได้ไอเดียได้ความรู้นะกด7มาหน่อยนะใครชอบนะครับกด7มาหน่อยอ่ะใครชอบกด7ใครรู้สึกว่ามันได้ความรู้มากๆเลยกด7มาหน่อย นะครับกด7มาหน่อย กด7มาหน่อย นะครับ สิ่งนี้นะผมจะบอกว่าผมก็ไม่รู้หรอกตอนแรกที่ผมเข้ามาในตลาดเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าไอ้อะไรวะคือ อะไรคือการภาพหาภาพตัวอย่างวะ อะไรคือการที่หาเหตุผลให้เจอว่าทำซ้ำได้อย่างไรผมไม่เคยมีนะตอนที่ผมเข้ามาเทรดแรกๆไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มต้นยังไงคิดว่า เข้ามาได้เทคนิคมาแล้วก็เทรดไปดิวะ ก็คงจะทำกำไรได้หรอกมั้งใช่ไหม ไหนใครเข้ามาแล้วเป็นแบบนั้นบ้าง ผมคนหนึ่งนะที่เข้ามาแล้วเป็นแบบนั้นจริงๆคือแบบว่า เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากได้เงินจากการเทรดแหละทุกคนก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอยากได้เงินแหละเนาะเพราะการเข้ามาเทรดเนี่ยผมก็คนหนึ่งละ เราเข้ามาแล้วเราก็ได้ความรู้ไปเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราเอาความรู้เสร็จปุ๊บพอเรียนจบปุ๊บนะฉันจะกดเทรดคงทำกำไรได้สนุกแหละ แต่กลับกลายเป็นว่าพอเข้ามาเรียนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว มันไม่ได้เรียนเสร็จปุ๊บแล้วมันทำเงินได้เลยนี่หว่า ใช่ไหม มันมีกระบวนการอยู่ มันมีการที่มันเหมือนกับประมาณว่าแบบคุณต้องหาจริตการเทรดของตัวเองให้ได้อะคือคุณต้องฝึกท่าเทรด ทำกำไรด้วยตัวเองอะต่อให้วันนี้เราจะได้หลักสูตรไปอะ แต่หลักสูตรเนี้ย ผมถามนิดนึงสมมุตินะ สูตรอาหารเนี่ยเราซื้อมาจากเชฟหรือว่าเชฟนะเขาทำอาหาร สูตรนี้มาดีมากเลยแต่พอเราเอามาใช้แล้วอะแล้วสูตรเนี้ย รสชาติมันติดเค็ม ถามว่าเรายังยึดสูตรที่ติดเค็มแล้วเราไม่ชอบกินเค็มอยู่ไหม เราก็คงจะต้องลดเกลือหรือต้องลดโซเดียมลงอะไม่ให้มันเค็มอะ ก็ต้องหาสูตรที่มันรู้สึกโอเคกับเราแล้วกินอร่อยใช่ปะ บางคนแบบกะเพราได้สูตรกะเพรามาแล้วกะเพราร้านนี้แม่งโคตรเผ็ด แต่เรากินไม่เผ็ดอะทำไงอะ ก็ต้องปรับพริกลงไหม มันก็ต้องลดปริมาณพริกลงอะนั่นคุณก็เผ็ดสิกูก็กินไม่ได้ก็รู้สึกว่าไม่อร่อยกินแล้วก็ทรมานก็ไม่อร่อยถูกไหม หรือบางคนอาหาร ที่เนี่ยโอ้โหติดหวานจัดเลย เราก็มาปรับสูตรลดน้ำตาลลง เหมือนกันเลยครับท่าเทรดเหมือนกัน อย่างวันเนี้ยคุณเข้ามาเรียนกับของผมสมมติว่ามีนักเรียนคนหนึ่งเข้ามาเรียนเอาเทคนิคผมไปเทรด นะครับเทคนิคไปฝึก มันก็จะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ย ผม ไม่สามารถที่จะถือยาวได้แบบผมได้แบบโค้ชได้แบบโค้ชมิกอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะมีการปรับให้เทรดสั้นจบในวันจากปกติผมถือ3วันเขารู้สึกว่าการถือ3วันเขาไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เขาอาจจะปรับให้เหลือเทรดทำกำไรให้จบภายในวัน เป็น intraday ก็คือจบภายในวัน หรือบางคนรู้สึกว่าเฮ้ย3วันเนี่ยมันดู ไวเกินไปอ่ะ เราอยากจะ ถือนานกว่านี้ เราก็ แค่ปรับครับปรับให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราแค่นี้เองครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมสอนทุกคนน่ะทุกคนสามารถปรับให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราได้เลย โดยที่ไม่ต้องยึดตามตำราผม 100% เทคนิคของผมมันเป็นเทคนิคที่เราผสมผสานแล้วกันไม่ได้อ้างอิงจากหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งนะครับมันคือการผสมผสานจนมาเป็นเทคนิคแบบฉบับเฉพาะละ แต่สิ่งสำคัญคือการที่เราเพียงแค่ เอาเทคนิคการเทรดเนี่ยไปปรับให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์เรา ใครชอบเทรดสั้นไปเทรดสั้นชอบเทรดยาวไปเทรดยาวชอบเทรดคริปโตไปเทรดคริปโตชอบเทรด index ไปเทรด index ชอบเทรดทองคำเทรดทองคำชอบเทรด Forex เทรด Forex ชอบเทรดหุ้นต่างประเทศก็เทรดหุ้นต่างประเทศไป นะครับแบบนี้เป็นต้น แต่สิ่งสำคัญคือความรู้นะครับชุดเดียวกัน แต่เราเพียงแค่ adapt ให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราต่างหาก นั่นแหละ นะครับมันคือความรู้ชุดที่ถูกต้อง และเราจะสามารถทำกำไรได้สม่ำเสมอในแบบฉบับของเรา ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเลย เราก็จะแบบ happy ฉันไม่ต้องสนใจใครละฉันโอเคติดลมบนไปละอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับประมาณนั้นประมาณนั้น สำหรับใครนะครับที่มองว่าอยากจะได้เทคนิคการเทรดเนาะนะครับเป็นแบบฉบับของตัวเองแล้วก็ระบบการฝึกฝนนะครับแล้วก็รวมถึง สังคมนะครับ community ต่างๆนะครับที่เราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเทรดกันเพราะว่า ก็จะมีรุ่นพี่นะครับเข้ามาแบ่งปันนะฮะแล้วก็มีการแชร์ท่าเทรดกันเกิดขึ้นนะครับเป็นลักษณะ การที่เราเป็นสังคมการเทรดนะครับเป็น community นะฮะสำหรับใครที่นะครับอยากจะมีทั้งสังคมการเทรดที่ดีนะครับแล้วก็รวมถึงเทคนิคการเทรดนะครับที่สามารถเทรดทำกำไรในทุกสภาวะตลาดได้ นะครับไม่ว่าคุณจะเทรดสั้นเทรดยาวนะฮะหรือจะเทรดหลายๆสินทรัพย์เนี่ยคุณก็สามารถที่จะปรับใช้นะครับกับการเทรดได้แทบจะทั้งหมดเลย นะครับกับ คอร์สนะครับ 1% Secret Trader Masterclass 202x เนาะนะครับและปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีการวางแผนเทรดนะครับในทุกวันเลยนะครับมีแผนการเทรดให้เราได้เห็นมุมมองการเทรดต่างๆนะครับใครที่ คิดแล้วล่ะนะครับว่าโอเคฉันอยากจะมีเทคนิคการเทรดแล้วก็ไม่อยากจะลองผิดลองถูกละนะครับอยากจะย่นระยะเวลาอยากต้องการทางลัดอยากต้องการที่ปรึกษานะครับก็แนะนำเข้ามาเรียนด้วยกันได้นะครับหรือว่าอยากจะสอบถามตรงไหนก็สามารถที่จะสอบถามกับแอดมินเข้ามาได้เลย นะครับยินดีคำปรึกษาเนาะนะครับผมปรึกษาฟรีได้เลยนะครับทุกคนก็เข้ามาปรึกษากันนะครับว่าจะวางแผนการเรียนยังไงนะครับหรือว่าเราจะออกแบบการเทรดยังไงนะครับหรือว่าจะขอคำแนะนำเรื่องของการเทรดยังไงก็สามารถจะเข้ามาขอคำปรึกษาได้เนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์กันวันนี้เนาะนะครับทุกคนที่อยู่ทั้งYouTube นะครับผมแล้วก็ Facebook นะก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับอีกทีนึงในสัปดาห์หน้าเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนสำหรับใครที่เข้ามาในคลาสเรียนแล้วนะครับก็วันพรุ่งนี้นะครับมีการวางแผนเทรดแล้วก็เดี๋ยวเราคุยกันในกลุ่มกันต่อเนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ